ธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน7แห่ง โครงการธรรมยาตราปีที่ 11 วันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2566
เป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าขบวนธรรมยาตราที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าพี่น้องชาวท่าโขงเองก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับขบวนธรรมทายาทก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงว่าเราชาวพุทธก็ต้องทำบุญทำความดี แล้วก็มีตัวแทนของพุทธเจ้านะครับได้นำขบวนธรรมยาตราผ่านเทศบาลเมืองท่าโขงดังนั้นก็จะทำให้เกิดพี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความรักความสามัคคีในพระพุทธศาสนาเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
พอเห็นรูปหลวงพ่อสดทองคำเราก็รู้สึกอิ่มเอมใจนะครับแล้วก็เกิดความศรัทธาอย่างชาวพุทธเราเนี่ยก็จะสอนเราตั้งแต่เด็กมานะครับให้ทำบุญหรือว่าใส่บาตรกันมาตั้งแต่เด็กสิ่งนี้นะครับก็จะอยู่ในจิตใจของพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวพุทธอย่างนี้มาตลอดก็อยากให้ชาวพุทธแล้วก็ประชาชนนะครับรวมใจแล้วก็ทำบุญแล้วก็นึกถึงพระพุทธศาสนาอย่างนี้ตลอดไปครับ
ช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่เรา ชาวพุทธทุกคนที่ต้องนึกถึงก็คือการรับพรอันประเสริฐนะครับ ซึ่งในฐานะพุทธศาสนิกชนนะครับ การได้มาต้อนรับคณะสงฆ์จำนวนมากขนาดนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อยากให้มีกิจกรรมในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ อยากให้มีจัดแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ได้มีโอกาสมาร่วมต้อนรับพระธุดงค์จำนวน 1,139 รูปครับปลื้มปิติครับที่เห็นพระพุทธศาสนากำลังจะเจริญรุ่งเรืองครับเพราะยังมีพระอยู่ถึง 1,139 รูป ถือว่าการเกิดขึ้นในเส้นทางตรงนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก แล้วก็มีความประทับใจครับ แล้วก็โอกาสต่อไปก็คิดว่าอยากจะมาอีกครับ
ทุกท่านที่มาเนี่ยปลื้มปิติในบุญมาก เนื่องจากว่าพระธรรมยาตราท่านมีความอดทนตั้งใจที่จะเอาบุญตรงจุดนี้ให้ได้มากที่สุดตั้งแต่ เริ่มต้นเลย สาธุชนเนี่ยก็มีความตั้งใจมากที่จะมาสนับสนุนในหลาย ๆ เรื่องที่จะให้ท่านเนี่ยได้มีความปลื้มที่สาธุชนมาช่วยดูแลนะคะ ตั้งแต่ตามไปถวายภัตตาหารเพลตามไปใส่บาตรตามไปจุดประทีปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเดินธุดงค์ที่มีพระเป็นจำนวนพันกว่ารูป ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนท่านก็ยังมีความมุมานะนะคะ ที่จะเดินธุดงค์ให้สำเร็จถึงภายในวัดของเรานะคะ แล้วก็ภายนอกก็เป็นบรรยากาศที่มีสาธุชนมารอรับท่านมากมายนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากที่ได้มาต้อนรับพระทุกรูปนะคะ ที่ขบวนธรรมยาตราค่ะ
ส่วนตัวเห็นความสัมพันธ์ของพุทธศาสนาอยู่แล้วครับว่าได้เห็นพระเห็นโยมเห็นอะไรได้ช่วยกันนะครับในการที่จะ สร้างสื่อดีๆครับเพราะว่าบางทีสื่อเดี๋ยวนี้มันมีหลายทางเนาะ สื่อที่ดีๆเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นการที่เราจะชักชวนกันมาทำบุญมาอะไรอย่างนี้ถ้าในกลุ่มวัยรุ่นบางคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เอ้ยมันตลกมันเชยมันเป็นเรื่องของคนแก่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่าการที่มาทำแบบนี้ครับจริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ
ถ้าไม่เคยเข้าวัดเลยลองฝึกปฏิบัติธรรมก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่ใช่คนนั่งสมาธิหรือว่ามาปฏิบัติธรรม ความจริงเรื่องศาสนากับสมาธิทุกอย่างก็อยู่รอบตัวเราตลอดอะค่ะ เวลาเครียดหรือว่าอะไรสุดท้ายเราก็มาวัด เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาทำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เครียดหรือว่าตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้ชีวิตมีสติมากขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าพอเข้าวัดจิตใจก็สงบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ออกไปจะได้มีพลังงานดีๆ ไปทำงานแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นต่อไปเรื่อยๆค่ะ
คำสอนของหลวงปู่นะคะก็คำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จนะคะก็เป็นคำสั้นๆที่จำง่ายค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ปฏิบัติตามได้ง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่านั่งทำใจสบายๆที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะแต่ขอให้ใจเราสบายค่ะซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้หยาดเหงื่อแรงกายอะไรเลยค่ะเพียงแค่เราต้องมานั่งนิ่งๆเฉยๆเท่านั้นเองค่ะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัยก็ทำได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
การที่เราได้มารับพระพันกว่ารูปนะคะก็เราก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มใจมากๆเพราะว่าพระท่านเองก็ต้องฝึกฝนต้องนั่งธรรมะเราเองได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้ท่านเองก็มาเป็นเนื้อนาบุญให้เราหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วมันก็เป็นการที่เราได้มาสนับสนุนเราเองก็ได้บุญด้วยแล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเป็นกำลังใจให้พระท่านด้วยนะคะเพราะว่าพระท่านเองก็เดินทางไกลมากเราก็มานั่งสาธุให้ท่านชาวพุทธอย่างพวกเราได้มีโอกาสออกมาได้ทำบุญได้สร้างบารมีแบบนี้นะคะ
เป็นกิจกรรมที่ดีที่เป็นตัวอย่าง คือบางคนน่ะถ้าเกิดพระท่านไม่ได้เดินแบบนี้นะคะ บางคนแทบจะไม่เคยไปวัดทำบุญ แต่พระได้เดินแบบนี้เรามีโอกาสที่จะชวนเพื่อนบ้านข้างบ้านหรือคนรู้จักมาร่วมกันต้อนรับพระธุดงค์ได้ค่ะ แล้วนึกถึงพระคุณของหลวงปู่ท่านที่ทำให้เกิดวิชาธรรมกาย แล้วก็ทำให้เราสามารถลดกิเลสของเราให้น้อยลงได้ค่ะ
ร่วมบุญผ่านซูมเนี้ยค่ะก็มันก็มีความปลื้มนะคะแต่ว่าความปลื้มนั้นน่ะมันไม่เท่ากับเราอะมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราได้รู้สึกแล้วเราได้ยินเสียงคำว่าสาธุจากทุกคนแล้วเสียงสาธุอะที่เราพูดออกมาจากใจของเราอะที่มันก้องกังวานไปพร้อมกับทุกๆคนมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่อะคือถ้าเรารู้ว่าอานิสงส์ของบุญนั้นน่ะคืออะไรมันยิ่งตอกย้ำว่าเราควรจะมาอีกเราควรจะมาอีกเพื่อมาต่อเติมบุญของเราให้มากยิ่งขึ้นไป
ตอนได้เห็นเทวรถหลวงปู่อยู่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะ เราก็ปลื้มแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งถึงพระคุณของหลวงปู่อะค่ะที่ได้ถ่ายทอดวิชาธรรมกายให้พวกเราลูกพระธรรมทุกท่านได้เดินตามรอยทางของหลวงปู่ ซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยค่ะเป็นคนดีมีศีลธรรมมากขึ้น ซึ่งหลวงปู่ทำให้พระธรรมกายแล้วก็ศีลธรรมเนี่ยค่ะแผ่ไปทั่วโลก ตอนนี้ฝรั่งหันมาสนใจสมาธิ ซึ่งจะทำให้เกิดสันติสุขภายในได้อย่างแท้จริงค่ะ